เอ้า แม่นผู้ใดผัดส่งหยังไลน์หยังมาเนาะบัดนี้ ขอเรียนเชิญร่วมงานพิธีมงคลสมรส มื้อแลงนี่ซ้ำตัวนี่ ขออภัยที่ไม่ได้มาเรียนเชิญด้วยตัวเอง <laughs> โอ้ ทันสมัยเนาะ เชิญทางไลน์ <laughs> ร้อยบ่วะ 1,000ละ <laughs>
อันแม่เฮ็ดหยังก่อเดี๋ยวนี้
โอ้ย เบิ่งไลน์สินเขามาส่งว่างหัน
เอ้าแล้วแม่นอิหยังซั่นอันนี้
อันนี้เรือฟ้าก็มาส่งไล่ๆกันนี่ละเบิดเงินหลายแล้วมื้อนี้
อ๋อ
<laughs>
<laughs> สมัยใหม่คักเนาะซุมื้อนี้
แม่นบ่ต้องไปหาซื้อยาก โทรศัพท์กิ่งเขามาส่งฮอดบ้าน
อู้ยจะแม่นดีคัก เอาเว้าแล้วก็มื้อแลงนี่เจ้าได้อั่นการ์ดงานแต่งลูกยายพรอยู่บ่
โอ้ย เว้าแล้วก็จังว่านี่ล่ะข้อยว่า ติ่งมาว่างหัน เชิญมาทางไลน์
เออ
แต่ว่าเขาก็ว่าอยู่ดอกว่าขออภัยที่ไม่ได้มาเรียนเชิญด้วยตัวเองพุ่นว่า <laughs> จะแม่นง่ายคัก
เขาเชิญทางใดก็สิได้ไปซอยคือเก่าซั่นตั่ว
ก็ว่าสิซอยอยู่ดอกจัก1,000พุ่นละ
ป๊าด ซอย1,000พู้นน่ะ
เออพุ่นละเนาะ
ซั้นมื้อแลงเราไปนำกันเนาะ
หวยบ่ได้ไปเด้
เอ้าบ่ไปเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะไปซอยจั่งใดเจ้าฝากเด็กน้อยไปบ่
ก็ส่งซอยทางไลน์หั้นแหล้ว
ส่งทางไลน์จั่งใดเดี๋ยวนี้
ก็นี่เด้เงินข้อยก็เตรียมไว้แล้ว ข้อยก็สิถ่ายรูป แท็กเนี่ย ข้อยก็สิส่งไปพร้อมกับพิมพ์ว่า ขออภัยที่ไม่ได้มาร่วมงานด้วยตัวเองคือกันนั่นแหล้ว
เอ้ย หาเฮ็ดไปทั่วเนาะเจ้าปานเด็กน้อย
แต่การ์ดก็ยังส่งมาทางไลน์เนาะข้อยก็สิซอยทางไลน์คือกันนั่นแหล้ว